สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันรัฐโรจน์จิตพนาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัวค่ะ ที่บ้านท่าเกวียนอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ เป็นพื้นที่ที่ทำการเพาะปลูกค่ะ ก่อนหน้านี้รับน้ำจากชลประทานแม่แฝก แต่ในหน้าแล้งชลประทานลดการปล่อยน้ำลงนะคะ วันนี้นักศึกษามหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้ลงพื้นที่พูดคุยถึงแนวคิดในการจัดการการเพาะปลูกในหน้าแล้ง ติดตามได้จากรายงานค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่ที่สวนพริกของคุณลุงประสงค์กันทะเกษตรกรผู้ที่หันมาปลูกพืชใช้น้ำน้อยแทนการปลูกข้าวอย่างเดียวไปฟังคุณลุงกันเลยค่ะ
คือรัฐบาลเปิ้นบอกว่าช่วงหน้าแล้งนี่คือให้เปลี่ยนเปลี่ยนพืชที่ใช้น้ำน้อยมันก็ลุงก็เลยหันมาปลูกพริกอ่ะ คือลุงจะทำในเหมือนนี่มาตลอด คือแหนมนาน้อยมันก็นาน้อยลุงก็ต้อง ต้องแบ่ง แบ่งปลูกถั่วปลูกพริกปลูกข้าวตอนแรกนานาแปลงนี้จะต้องใส่ข้าวหมดอ่ะ แต่แต่ถ้าเราใส่ข้าวหมดนี่น้ำก็ต้องเต็มหมด ทุกตารางนิ้วเลยละคือข้าวนี่มันใช้น้ำเยอะ
นอกจากพริกแล้วคุณลุงยังปลูกพืชชนิดอื่น
มีถั่วฝักยาวถั่วฝักยาวไปอยู่ประมาณสองไร่พริกสี่ไร่ครึ่ง
เพิ่มไหมคะ อืม
ข้าวหำสี่ไร่ครึ่ง
อืม
ที่ปลูกไว้
แล้วมันส่งผลช่วยบรรเทาภัยแล้งในปีนี้ได้ยังไงบ้างคะ
อย่างน้อยนะพริกมันก็ต้องช่วยอ่ะถั่วก็ต้องช่วยอ่ะ
ปีนี้มันเปิ้นดึงจังชลประทานเปิ้นก็เตือนแล้วเนาะเตือนคุณลุงเตือนเกษตรกรทุกคนแล้วว่าขอพยายาม ปลูกพืชใจน้ำน้อย
ค่ะ
แต่ลุงก็ก็คนได้ก็ว่าปลูกเถอะปลูกเถอะ
ปีนี้น้ำมันแล้งเขาปลูกพืชอื่นทดแทนหรือว่าปลูกร่วมกับนาข้าวนี้คือนิยมปลูกอะไรกันคะคุณลุง
ปลูกพริก
ปลูกพริกใช่ไหม
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวอ๋อส่วนมากจะเน้นเป็นพริกถั่วฝักยาว
พริก พริกนี่เขาจะปลูกเป็นแบบส่งเออส่งกันพ่อค้าคนกลาง
อ๋อ อ๋อพ่อค้าคนกลาง
มารับ
แล้วแล้วนอกจากถั่วฝักยาวกับพริกแล้วมีอะไรอีกไหมคะคุณลุง
อันนั้นก็ปลูกเป็นพวกฟักผักกาด
ผักกาดอ๋อ
ผักกาดที่ หรือ บ้านเฮาห้องผักขี้หูดเนี่ยเพิ่นปลูกกันแบบเนี้ย
อ๋อ
มันส่งกาดนี้
อืมแล้วคือมันช่วย
ช่วย
ช่วยได้เยอะไหมคะช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำที่จะมาทำนาข้าวอย่างเดียวนี้สามารถช่วยได้ไหมคะ
เยอะเยอะ อืม ช่วยได้ครับ
สามารถช่วยได้ใช่ไหม
การลดพื้นที่การปลูกข้าวและหันมาปลูกพืชที่หลากหลายมากขึ้น เป็นหนึ่งในวิธีการลดความเสี่ยงให้กับเกษตรกรในช่วงหน้าแล้งนี้ค่ะ ซึ่งนี่เป็นผลงานของกลุ่มนักศึกษาที่ฝึกสื่อสารเรื่องราวในชุมชนกับนักข่าวพลเมือง คุณผู้ชมเองก็สามารถแบ่งปันเรื่องราวใกล้ตัวแบบนี้เข้ามาได้ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือตามช่องทางการสื่อสารที่ปรากฏอยู่นี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ